คำว่าพิการสำหรับผมมันคืออะไรอ่ะ คนที่พิการจริงๆที่ผมเห็นก็คือคนที่ไม่ทำอะไรเลย คนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จริงๆนั่นแหละครับคือคนพิการ
นิดเดียวเอกนิดเดียว